สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชม แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วให้เด่นอยู่ที่ 9 วิ่ง 2 แล้วก็วิ่ง 3 นะคะ ก็เข้าชุดวิ่งอยู่นะคะ 2 นะคะ 2 ก็จะเข้า 2 3 ค่ะ 3 นะคะ 3 ก็เจาะไม่เข้านะคะ เจาะข้ามนะคะ ต้องขอโทษขออภัย FC ทุกๆท่านด้วยนะคะ ไปฟังงวดต่อไปกันเลยค่ะ งวดนี้ให้เด่นอยู่ที่ 7 วิ่ง 9 แล้วก็วิ่ง 2 นะคะ 7 นะคะ 7 ก็จะให้ 72 74 78 แล้วก็ 79 นะคะ 2 นะคะ 2 ก็จะให้ 20 24 26 แล้วก็ 28 นะคะ 9 นะคะ 9 ก็จะให้ 91 92 95 แล้วก็ 97 นะคะ ชุดเบิ้ลนะคะ ชุดเบิ้ล เบิ้ลก็จะให้ 77 22 99 นะคะ ชุด 3 ตัว ชุด 3 ตัวนะคะ ชุด 3 ตัวก็จะให้ 120 120แล้วก็678 891แล้วก็792นะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านมีแต่ความโชคดีนะคะเฮงเฮงปังปังรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ